สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับผม OverLose และเกม Etheria Restart ครับก็สำหรับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง 5 ระบบพื้นฐานนะครับที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้เลยว่าระบบนี้ทำอะไรได้บ้างและมีระบบตรงไหนสำคัญบ้างครับแต่หากท่านใดสนใจเติมเงินผมแนะนำร้าน Yada Game Center มีเกมให้คุณเลือกเติมมากมายเติมถูกลงกว่าเติมเองแน่นอนสามารถกดลิงก์ใต้ description ไปเติมกันได้เลยนะครับและอย่าลืมบอกมาจากช่อง OverLose กันด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากจะปล่อยบอทฟาร์มเกมโยกังยุทธภพเลือดใหม่และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้นะครับผมขอเสนอแอป UgPhone เป็นแอปที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับปล่อยฟาร์มได้ง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นด้วย UgPhone เป็นแอปที่ใช้ระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้ว่าคุณจะปิดเน็ตไปแล้วปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้คุณอยู่ซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตจะเสื่อมไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าไฟ UgPhone ครับช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากๆเลยราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นตอนนี้นะครับมีตัวเลือกให้คุณหลายตัวเลือกเลยซึ่งตัวเลือกที่ผมแนะนำก็คือ GVIP แพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ2 บาทเท่านั้นแต่ว่าแรงกว่าเร็วกว่าปล่อยได้ราบรื่นกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลองใช้แนะนำแพ็กเกจ GVIP เท่านั้นถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลดตัว UgPhone นะครับสามารถกดดาวน์โหลดใต้ description ได้เลยและอย่าลืมกรอกโค้ด over55 เพื่อรับส่วนลด20 บาทต่อครั้งกันได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้นะครับ EtheriaRestart นะครับก่อนจะจบ closed beta ครับผมจะเอา 5 ระบบแนะนำครับที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้นะครับมาพูดถึงเรามาเริ่มที่ระบบแรกกันก่อนเลยครับเป็นระบบที่สำคัญมากๆเลยก็คือระบบการอัพเลเวลครับซึ่งระบบการอัปเกรดเลเวลนะครับเราจำเป็นต้องใช้สมุดนะครับในการอัปเกรดเราสามารถกดอัปเกรดไปได้เลยและสถานะตัวละครหรือว่า stat ตัวละครนะครับจะเพิ่มอย่างมากๆเลยเดี๋ยวผมจะกดอัพให้ดูนะครับเห็นไหมฮะได้ทั้ง HP นะครับได้ทั้ง ATK ได้ทั้ง Defense แล้วก็ได้ทั้ง Speed ด้วยนะครับยิ่งอัพไปเยอะๆนะครับก็ Speed จะเพิ่ม ATK จะเพิ่มก็แล้วแต่ละ base พื้นฐานของแต่ละตัวละครนะครับตรงนี้เป็นระบบที่สำคัญมากๆซึ่งตัวที่อัปเกรดนะครับเลเวลเราสามารถฟาร์มได้นะครับโดยการกดเข้ามาที่ท้าทายครับจะอยู่ที่สำรวจ EXP ของมนุษย์ดัดแปลง เราสามารถกดฟาร์มได้เลยครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยผมแนะนำให้ฟาร์มตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่เลยพยายามทำตัวละครของเรานะครับ ให้ 4 ดาวนะครับเลเวลตันหรือว่าทำให้ 5 ดาวเลเวล1ก่อน เพื่อจะได้ลุยด่านง่ายๆ แล้วก็เอาไปฟาร์มระบบตัวอื่นๆ ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ต่อมาครับหลังจากที่เราอัพเลเวลเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีระบบการอัพดาวด้วย ซึ่งระบบการอัพดาวนะครับ เราจำเป็นต้องเก็บเลเวลให้ max ก่อน อย่างเช่น 4 ดาวเนี่ย max อยู่ที่เลเวล 40 ครับ เมื่อเลเวล max เรียบร้อยแล้วนะครับ เราให้กดอัปเกรดดาวมาได้เลย จะใช้การ์ดนะครับที่เป็นการ์ดสีทองในการอัพ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้น 5 ดาวนะครับไปแล้วเลเวลตัน เราก็จำเป็นต้องใช้การ์ดสีแดง ก็อยู่แล้วแต่ละขั้นไปนะครับ ซึ่งการ์ดเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้จากดันเดียวกันเลย ก็คือเราจะสามารถฟาร์มได้จากดันท้าทาย ตรงดัน EP ตรงนี้ครับ จะมีการ์ด drop ให้เราด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดสีฟ้าเราต้องนำไปเป็นสังเคราะห์นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีสังเคราะห์ด้วย หรือช่องทางที่ 2 ครับ เราสามารถซื้อได้จากร้านค้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปิด OBT มาแล้วอาจจะมีร้านค้าให้มากกว่านี้ก็ได้นะ ในช่วงนี้นะครับเราก็จะซื้อจากการ์ดตัวนี้ ซึ่งการ์ดตัวนี้จะเป็นการ์ดจากการเติมเงิน หรือเราสามารถซื้อได้จากร้านค้าอารีนานะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าจิตวิญญาณด้วยนะครับ ที่เราสามารถซื้อที่อัปเกรดตัวละครได้ แต่ว่าเราจะพูดถึงการอัพดาวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับตรงนี้ และเราสามารถแลกจากกิจกรรมต่างๆ ได้เช่นกันครับสำหรับที่อัพการ์ด พอเราได้การ์ดมาเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็สามารถกดอัปเกรดดาวได้เลย โดยการกดเพิ่มรวดเร็วนะครับ ให้ครบ 4 ใบ และในกรณีเรามีไม่ครบ 4 ใบใช่ไหมครับ เราสามารถกดสังเคราะห์ได้ครับ ซึ่งในการสังเคราะห์เนี่ย เขาจะใช้การ์ดม่วงนะครับอยู่ 1 ใบ แล้วก็ใช้การ์ดฟ้านะครับอยู่ที่ 9 ใบนะครับในการสังเคราะห์ 1 ทอง พอเราสังเคราะห์ไปแล้วเราจะได้ทองมาเลย และในกรณีการ์ดเราไม่เพียงพอนะครับ เราก็จำเป็นต้องไปฟาร์มดันเดิมต่อนะครับ ก็คือดัน EP เมื่อกี้ เพื่อให้เรานะครับได้การ์ดทองครบ 4 ใบและกดอัปเกรด แต่สำหรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดอัปเกรดให้ดู เดี๋ยวผมจะไปซื้อการ์ดก่อนนะครับ เพิ่มเติมอีก 2 ใบ แล้วก็ ให้เรากดอัปเกรดดาวไปเลยนะครับเผื่อหลายๆคนนะครับ อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยอัปเกรดดาวแล้วมันได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ดู stat ก่อน พื้นฐานนะครับจะอยู่ที่HP อยู่ที่ 5,672 ใช่ไหมครับ ATK อยู่ที่ 449 นะครับ พอผมกดอัปเกรดดาวไปปุ๊บ ค่า ATK นะครับจะเพิ่ม ค่า HP จะเพิ่ม โดยที่เลเวลจะเหลือ 1ไม่ต้องตกใจนะครับ เมื่ออัพดาวไปแล้วนะครับ ค่า stat ของเลเวล 40 ตอน 4 ดาวเนี่ย จะอยู่คงเดิมแถมยังเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ เราสามารถเล่น 5 ดาวเลเวล 1 ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องกดอัพเลเวล เมื่อเรากดอัพเลเวลเราก็จะได้ stat เพิ่มเติมไป ปกตินะครับก็เหมือนอัพไปเรื่อยๆ พอถึงเลเวล 45 แล้ว เราก็อัปเกรดขึ้น 6 ดาวต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องระบบการอัพดาว ถามว่าสำคัญไหมบอกเลยว่าสำคัญมากๆ แต่ในช่วงต้นเกมแนะนำให้อัพตัวเหรียญไปก่อนนะครับ ให้อัพ 6 ดาวให้ไวที่สุดเลย เพราะว่าตัวนี้จะแบก damage ของเราค่อนข้างสูงมากในช่วงต้นเกมครับ ต่อมาครับเป็นระบบที่ 3 ครับก็คือระบบศักยภาพหรือการอัพ skill นั่นเอง ซึ่งการอัพ skill เกมนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างยากมาก ในการอัพเลเวล2เลเวล3เลเวล4แล้วก็เลเวล5เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ตัวโครงสร้างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็คือตัวกล่องสี่เหลี่ยมตัวนี้ในการอัปเกรด แต่ว่าไอ้ตัวพวกนี้เราฟาร์มได้ไม่ยากเลยครับ ในการอัปเกรดแต่ละขั้นเนี่ย เราจะมีด่านในการฟาร์ม ซึ่งแนะนำนะครับสำหรับการอัพ skill นะครับ ให้เราอัพนะครับเลเวล5ไปก่อน ถ้าเกิดว่าเรายังตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะใช้ skill เลเวล2เลเวล3เลเวล4ของตัวไหนดี แต่ในช่วงต้นเกม ผมแนะนำให้อัพ skill ตัวนี้นะครับของเหรียญไปก่อนนะครับ จะเป็น skill Phoenix นะครับ ให้อัพเต็มเลยขั้น 5 ถ้าอัพได้ครับ จะช่วยให้เรานะครับฟาร์มได้ไวมากๆ ก็ในการฟาร์มนะครับสำหรับตัวนี้ให้เรากดไปที่ระบบท้าทายเหมือนเดิมเลยครับ กดเข้ามาแล้วนะฮะจะอยู่ในวัสดุศักยภาพนะครับ กดเข้าไปเลย จะมีทั้งหมดนะครับ5ธาตุให้เราฟาร์ม ถ้าเกิดว่าเราอยากอัพธาตุไฟครับ เราก็กดไปตรงที่ธาตุไฟได้เลย แล้วเราก็เข้าไปที่ด่านนะครับ เราลงไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะ drop ตัวที่อัพ skill มา แค่นี้เองครับ แล้วเราก็สามารถอัพ skill ไปได้เลย และกล่องนะครับที่ใช้ในการเลื่อนขั้น skill นะครับ เราสามารถหาได้จากร้านค้าเช่นเดิม ซึ่งร้านค้าเนี่ยก็จะมีเป็นร้านค้านะครับที่ใช้ cash ซื้อนะครับ หรือว่าใช้ในการเติมเงินซื้อก็จะมีให้เรานะครับ ทั้งกล่องสีทองแล้วก็จะมีกล่องสีม่วงด้วย ในโค้ด beta เนี่ยเขาแจกฟรีเราซื้อได้เลย แต่ตอน OBT ก็ต้องดูนะครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ และร้านที่2ครับก็จะเป็นร้านค้ารีน่านะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะแลกได้นะครับอยู่ที่ น่าจะอาทิตย์ละครั้งนะครับ เราก็เก็บแต้มอารีนามาแลกได้เลย ก็จะใช้ 7,500 แต้ม แล้วก็ใช้ 2,500 แต้มนะครับอารีนาเนี่ยสำคัญมากๆ พยายามลงให้บ่อยที่สุดนะครับ เพื่อเอามาแลกตัวที่อัปเกรด skill ได้เลย เมื่อเราอัปเกรด skill แล้วนะครับ เรามาอีกหนึ่งระบบที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับ ก็คือระบบเปลือกนะครับ ระบบเปลือกตรงนี้นะครับ จะมีดันให้เราเลือกลงนะครับ เต็มไปหมดเลย ซึ่งเปลือกตัวนี้นะครับ เราสามารถเอาไปใส่ตัวละครได้ เขาก็จะมีเงื่อนไขในการใช้งานต่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นเปลือกกิ้งก่านะครับ ก็จะทำการโจมตีนะครับศัตรูที่มี HP ต่ำที่สุดครับ แล้วก็สร้างความเสียหายอยู่ที่ 50% บวกกับอีก 2,001 ครั้งนะครับ ก่อนที่ตัวละครหลักเราจะโจมตี และในการใช้งานตัวเปลือกนะครับ เราจำเป็นต้องใส่เมล็ดทิกนะครับ ตามที่เขาแนะนำด้วย ก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ให้ใส่จู่โจมหรือว่องไว ไม่จำเป็นต้องใส่ทั้ง2อย่างนะครับ ให้ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ และถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่จู่โจมหรือว่องไวนะครับ ตัวเปลือกตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน อย่างเช่นเปลือกตัวนี้นะครับเขาบอกว่าให้ใส่เป็นโจมตีนะครับ และคุณไปใส่ rune speed หรือว่าโมดูล speed นะครับ จะทำให้เปลือกตัวนี้ไม่ใช้งานนะครับ เราจำเป็นต้องใส่ให้ตรงค่าด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เปลือกตัวไหน เราก็ต้องเลือกโมดูลให้ตรงค่ากับตรงนั้นด้วย เราสามารถเลือกใช้ได้เลย ในช่วงแรกๆนะครับ ก็จะมีแค่สีม่วงนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ให้เราใส่เป็นโจมตีกับเก็บเกี่ยว เราจะใส่คู่กันก็ได้ทั้งโจมตีทั้งเก็บเกี่ยวเลยก็ได้ หรือว่าจะใส่เก็บเกี่ยวอย่างเดียว หรือจะใส่จู่โจมอย่างเดียวก็ได้นะครับ ให้เลือกใส่นะครับ1เซตสำหรับ 3 อย่างนี้ หลังจากเราดูเรื่องเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องเปลือกก็อาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่าจริง ๆ ระบบตรงนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลยอ้อแล้วก็แถมอีกหนึ่งอย่างครับสำหรับเปลือกตรงนี้นะครับ เราสามารถกดรีได้ด้วยนะครับ เราสามารถอัปเกรดขั้นกดรีได้ โดยการกดเสริมพลังนะครับ กดอัปเกรดไปเรื่อยๆ เมื่อเต็มเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ เราก็เอาเปลือกนะครับที่เหมือนกันมาอัปเกรด แล้วพออัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ค่าสถานะมาครับ ซึ่งค่าสถานะครับจะอยู่ตรงนี้เป็นผลติดตัว ก็จะมีเพิ่ม ATK นะครับ ก็จะมีเพิ่มเป็นเลือดนะครับ เป็นเพิ่ม Defense นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ค่าไม่ตรงกัน เราสามารถกดกำหนดค่าใหม่ได้ โดยการกดตรงนี้ได้เลย พอกดไปแล้วนะครับ เขาจะทำการสุ่ม ถ้าเราได้ค่าใหม่ที่เราต้องการ เราก็เขียนทับไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ค่าใหม่ที่ไม่ต้องการ เราก็กดละทิ้งไป ก็ให้รีนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น HP เปอร์เซ็นต์ ATK เปอร์เซ็นต์หรือว่า Defense เปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาครับเป็นระบบสุดท้ายแล้วครับ ก็คือระบบโมดูลครับ ระบบที่ 5 ของเรา ระบบตัวนี้ครับก็จะเป็นการใส่ rune นะครับ ถ้าให้เรียกง่ายๆเลย ก็เป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับทำให้ stat ของเราเพิ่มขึ้น และเราสามารถบิวต่างๆ ได้ตามความต้องการเลย อย่างตัวนี้นะครับผมแนะนำให้ทำเป็นเรื่อง ATK นะครับ Cri Rate แล้วก็ Cri Dam เป็นหลักนะครับ และโมดูลนะครับด้านขวาเนี่ยจะแตกต่างโมดูลด้านซ้าย โมดูลด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นค่าแฟตนะครับก็คือเป็นค่าตายตัวอย่าง ATK นะครับเป็น HP แล้วก็เป็น Defense อันนี้คือค่าตายตัวเลย ให้เราหาแต่ออฟลอง ส่วนโมดูลด้านขวาครับจะเป็นโมดูลแบบว่าไม่ได้ fix ค่าครับก็จะมีทั้ง ATK เปอร์เซ็นต์ครับมีทั้ง Cri Dam นะครับแล้วก็มีทั้ง Cri Rate ด้วยนะครับก็จะมีเต็มไปหมดเลย มีทั้ง Defense Flat HP Flat นะครับ Defense เปอร์เซ็นต์แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์รวมถึง Cri Rate ด้วย แล้วก็ยังมีแม่นยำเอฟเฟกนะครับ อย่างเช่น Effect CC หรือว่า Effect Resist แบบนี้ก็มี เอาง่ายๆคือมีทุกค่าสถานะเลยครับสำหรับโมดูลด้านขวา ให้เราเลือกใช้ตามต้องการเลย อย่างเช่นตัวเหรียญตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็น ATK นะครับ Cri Rate แล้วก็ Cri Dam ใส่เป็น 3 แบบเลยก็ได้ ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มแล้วได้มา ถ้ายังไม่ได้ก็อาจจะใส่เป็น ATK ATK Cri Rate หรือว่าเป็น Cri Rate Cri Rate Cri Dam เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้ใส่ 3 ค่านี้เป็นหลัก ซึ่งการฟาร์มโมดูลเนี่ยจะมีหลายด่านมากๆครับ โมดูลตัวนี้นะครับเรียกว่าฟาร์มได้ไม่จบไม่สิ้นครับ ด่านแรกครับจะเป็นการฟาร์มโมดูลนะครับ เป็นโมดูลเลือดนะครับ แล้วก็เป็นโมดูลโจมตี แล้วก็โมดูล แล้วก็โมดูลเพิ่มการรักษาครับ ส่วนอันที่ 2 ครับโดกิโดกิครับก็จะเป็นโมดูล speed ครับ แล้วก็จะเป็นโมดูลการเก็บเกี่ยว ซึ่งโมดูลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปด่านไกลๆเนี่ยครับจนถึงด่านนรกเนี่ยก็จะมีโมดูลที่แตกต่างอีกมากมาย เราสามารถเช็คได้นะครับจากตัวสมุดตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปนะครับตรงคำว่า Metric นะครับ ก็จะมีโมดูลเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็อย่างเช่นเป็นโมดูลตาเหี่ยวโมดูลเดือดดาลนะครับ ก็จะมีอีกหลายเซตมากมายเลยนะครับสำหรับตรงนี้เราอาจจะอธิบายไม่หมด เดี๋ยวเรามาขยายเพิ่มเติมกันตอน OBT ครับเรื่องโมดูล เพราะว่ามันค่อนข้างลึก แล้วก็มันอาจจะต้องใช้เวลา test กันอีกมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบนะครับทั้ง 5 ที่ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ควรรู้ ซึ่งอันดับแรกเลยนะครับที่แนะนำให้ฟาร์มจะเป็นการอัพเลเวลครับ อย่างที่ 2 ที่แนะนำให้ฟาร์มนะครับจะเป็นการอัพ skill และอย่างที่3นะครับที่แนะนำให้ฟาร์มก็คือเรื่องโมดูลแล้วก็เปลือกนะครับ ก็โมดูลกับเปลือกเนี่ยสำคัญพอๆกัน แต่ว่าเรื่องเปลือกเนี่ยจะจบได้ง่ายกว่า ส่วนเรื่องโมดูลเนี่ยอาจจะจบได้ยากกว่า เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนได้หลากหลาย แล้วก็ยังมีค่าสถานะรองด้วยนะครับ อันนี้เป็นระบบเบื้องต้น 5 ระบบที่ผู้เล่นใหม่ควรจะทำความรู้จักไว้ แล้วก็ควรจะรู้ไว้ก่อนที่จะเริ่มเล่น และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ และหากใครสงสัยตรงไหนอย่าลืมคอมเมนต์ถามในใต้ description ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน อย่าลืมกด Like และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม OverLose กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย